เ a ีย e ุดับฟอร์มฮอล o ร l t ก e ทมามาเที่ยวหรือมาทำอะไรไออีททาเออร์ออร์มาเอลเิส You know this where? Yes, this is farm or n t Huh? ถามหาอะไรถามนี่ถามหาอะไรมีอะไรให้ผมช่วยไหมถามนี่ r m stay Farm stay อ๋อ Farm not Farm stay Here or o t over t e r e อ๋อเนี่ย Farm stay เนี่ย Farm stay Farm stay No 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 stay No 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 stay แต่ที่ให้เที่ยวบอกตรานี้ให้เที่ยวชมได้บอกดิ บอกเขาดิที่นี่ให้เที่ยวชมได้ This you can travel overseas and this here yes บอกดินี่จอนนี่ Are อายุเ n าะจอห์นนี่ที่เจ้าของผมบอกเลยเขาอยู่วงเขาเรียกว่าคนงานฟาร์มนื้อ วเขาว he is owner this here h is owner h i s here yes มาวจบอกดบอกดว่ากูเจ้าของที่นี่บอกแล้วเยกูไม่ใช่คนงานบอกกี้วิววเนี่ย buffalo thailand the big buffalo thailand very beautiful ah really big really big very beautiful and little ลูกมันลูกมันอันนี้ลูกมันลูกมันอันนี้ควายควายไทยบัฟฟาโลไทยไทยแลนด์ว้าว very big very big very big very beautiful เอ่ออยู่ฮอลแลนด์มีไหมเอ่าตรงบามเป็นไกด์กูเลยจิตฮอลแลนด์ฮา v e b ฟ f f a l เอ่อ h รามีบัฟเฟิลหรือ no we have cow อ๋อมีแต่มีแต่วัวมีแต่วัวค่ะ oh cow cow ส่วนนี้คือ บัฟฟาโลไทยแลนด์บัฟฟาโลไทยลนด์ This is Buffalo Thailand เรียครีย Welcome to Farm Stay เออ Farm Farmer เอ้ย Farm Stay ไม่ใช่สเตยดิมันไม่ใช่สเตย์ Farm f a r m e ช่อ้้ But smaller อ่าอันนี้คือวัวเนาะโอ้ยทั้งแบไทยแลนด์คือ Buffalo นี่ Buffalo Thai ใหญ่นี่ลูกมันลูกมัน